วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ เหมือนมีคนแอบส่อง มีคนแอบมอง มีคนสนใจนะคะ ใครที่รอข่าวดีอยู่นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ มีคนสนใจคุณเป็นพิเศษนะคะ จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ วันนี้คุณมีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามา คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ได้เดินทางไกล การเดินทางการขับรถระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าขับรถเร็วนะคะ อย่าขับรถเร็วระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับการขับรถนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเรื่องทุกข์ใจ มีเรื่องเสียใจ มีเรื่องคิดมาก ใครมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจระวังนิดนึง ระวังโรคหัวใจกำเริบนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่ง สาม หนึ่งนะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ